ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าสวนเหมือนเดิมครับ มาเก็บผักหวานให้ลูกค้า เขาสั่งจองไว้ครับ ถ้าใครสนใจต้นกล้าผักหวานหรือว่ากิ่งชะอม ทักไลน์มาได้นะครับ ยังพอมีครับ ตอนนี้ยังพอมี เราต้องเริ่มปลูกตั้งแต่ตอนนี้ครับ ถ้าถึงฤดูฝนจริงๆ เวลาเราปลูก มันจะติดยากครับ ทำให้รากมันเน่า ผมก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆครับ ปลูกบ้าง ขายบ้างครับ ก็เอามา ผมได้น้อยผมก็ปลูกน้อยได้มากผมปลูกมากครับ ปลูกทุกปีครับ ผมปลูกทุกปี กิ่งชะอมก็เริ่มแตกยอดแล้วครับ ยอดสวยๆเลยนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ กิ่งชะอม สิบกิ่ง สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับ ผักหวานก็ห้าต้นก็สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเหมือนกันครับ ฟรีค่าจัดส่งนะครับ ไปครับ ไปเก็บผักหวานให้ลูกค้าก่อน ส่วนยอดผักหวานก็ตอนนี้ยังไม่ได้ขายครับ เพราะว่ายังมีน้อยอยู่ เก็บขายให้คนแถวบ้านก็ไม่พอครับ เห็นยอดผักหวานไหมครับ เดี๋ยวให้ดูยอดผักหวาน นะครับ ออกยังไม่เยอะครับ ผักหวานช่วงนี้ออกยังไม่เยอะ เมื่อคืนก่อนฝนตกก็ตกนิดเดียวครับ ตกไม่มาก ตกไม่หนัก ครับเข้าสวนผักหวานกันนะครับ นี่ครับยอดผักหวาน แม่บ้านลุยก่อนนะครับ เป็นยังไม่ดกเท่าไหร่ครับ ถ้าใครสนใจต้นกล้าผักหวานก็ทักมาได้นะครับ ปลูกไว้ครับ มีที่เล็กๆก็ปลูกได้ครับ ถ้าใครมีสวนผลไม้หรือว่ามีสวนลำไยนี้ยิ่งดีเลยครับ ปลูกแซมได้เลย ถ้าใครคิดอยากจะปลูกก็แนะนำปลูกพี่เลี้ยงไว้ก่อนก็ได้ครับ พวกตะขบพวกมะรุมพวกนี้ปลูกได้หมดครับ พวกต้นแค ครับดอกผักหวานยอดผักหวาน แถวนี้จะเป็นป่าดอกกระเจียวนะครับแถวนี้ถ้าฝนตกมันก็จะ เกิดดอกขึ้นมา เมื่อวานไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับนี่ครับปุ๋ยคอกออกมาใส่ไป ใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำ เก็บผักหวาน มาครับมาเก็บผักหวานส่งลูกค้า ครั้งนี้รอบที่สามนะครับที่เก็บผักหวาน ถ้าใบแก่เราก็เด็ดใบออก เด็ดออกเลยครับ มันแตกยอดใหม่ เห็นไหมครับ เด็ดใบทิ้งเลย อากาศเย็นครับตอนเช้าๆอากาศเย็น พอสายมาก็ร้อน วันหนึ่งจะมีสองฤดู มีทั้งร้อนและก็หนาว ได้แล้ว หนึ่งกำมือ ครับผักหวานยอดสวยๆ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดขายนะครับยอดผักหวานต้อง รอให้เยอะก่อน ครับผมก็จะปลูกแซมไว้เลยครับต้นเล็กๆที่ต้นตะขบมันงอกออกมาผมก็จะปลูกแซมไว้ ผมปลูกแซมไว้ทุกปีครับ ปีละสิบต้นยี่สิบต้นปลูกไปเรื่อยๆ ก็คงจะปลูกจนเต็มสวนนั่นแหละครับ ผมมีเมล็ดผมเพาะไว้ผมก็ ปลูก ครับยอด ใหญ่ๆเด็ดเลยครับให้มันแตกยอดใหม่ ถ้าเราไม่เด็ดมันก็ไม่แตกยอด ยอดมันก็จะมีน้อย เมื่อปีที่ผ่านมาผมไม่ค่อยได้เก็บขายครับ มันเลยแตกเป็นพุ่ม มันไม่สวย ยอดมันก็เล็ก ปีนี้คิดว่าจะเก็บขายจน หมดฤดูนู่นแหละครับ ให้มันแตกยอดใหม่ทุก ปี ถ้ามันเป็นยอดเดิมจะเป็นทรงพุ่มนะครับ มัน ไม่ค่อยแตกยอด ที่ก็จะเป็น พืชที่เอามาจากป่าเอามาปลูก ปลูกไว้แกงครับ แกงใส่ไก่ ใส่ซี่โครงหมู อย่างพริกที่ปลูกไว้ก็เก็บแล้วครับ เก็บสองครั้งแล้วได้ขายแล้ว กินไม่หมดหรอกครับ ถ้าให้กินคงกินไม่หมด แบ่งขายด้วยครับ กินด้วย อย่างต้นนี้เราก็แต่งกิ่งให้มันเลยครับเนี่ย มันยังเป็นกิ่งอ่อนอยู่ เด็ดออกเลย ถ้าเราไม่เด็ดออกมันจะเป็นทรงพุ่มนะครับ อืม ก็จะไม่โต ครับ เด็ดออกประมาณนี้นะครับ ท่านี้ก็ยังไม่ได้ให้น้ำเลย วันนี้ก็ว่างครับ จะคิดว่าจะตักปุ๋ยคอกไว้มาใส่ผักหวานเหมือนเดิม ครับกิ่งนี้กำลังแตกยอด ครับต้นตะขบมันเกิดผมก็ปลูกแซมไปเลยครับนะ ป่ารกๆ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขอเก็บผักหวานกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ใครสนใจต้นกล้าผักหวานก็ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ครับ สวัสดีครับ